ดาวเทียม Planet Lab จับภาพความร้อนได้เมื่อเวลา หกนาฬิกาสิบแปด นาทีตามเวลาท้องถิ่นของเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หนึ่งในทางใต้ของโรงงานนิวเคลียร์นาทันส์ของอิหร่าน มีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาปรากฏขึ้นในการถ่ายภาพอินฟราเรด ซึ่งเมื่อวานนี้ยังไม่มี ความร้อนไม่ได้มาจากอุปกรณ์ก่อสร้าง ไม่ได้มาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รูปแบบความร้อนสอดคล้องกับการหมุนของเครื่องหมุนเหวี่ยงที่ความเร็วในการทำงาน จากการวิเคราะห์ของ Institute for Science and International Security การทำงานของเครื่องหมุนเหวี่ยงจะสร้างสัญญาณความร้อนที่เฉพาะเจาะจง สัญญาณเหล่านั้นจะออกจากปล่องระบายอากาศ และตอนนี้ปล่องเหล่านั้นกำลังส่องแสงบนกล้องถ่ายภาพความร้อนที่ชี้ไปที่ Pickaxe Mountain Pickaxe Mountain นั่นคือชื่อจริงของสถานที่ที่อิหร่านขุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งไมล์จากนาทันส์ซึ่งเป็นโรงงานที่เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐโจมตีในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ไอ เอส ไอ เอส ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า กองดินที่ขุดได้ที่ Pickaxe Mountain เพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นับตั้งแต่การโจมตีเหล่านั้น อิหร่านไม่ได้สร้างใหม่บนพื้นดิน อิหร่านกำลังลงลึกไปอีก และจากการถ่ายภาพความร้อนที่ตรวจพบเมื่อวันพุธ พวกเขาเพิ่งเปิดใช้งานสิ่งที่อยู่ข้างใน ขณะนี้ห่างออกไป สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ไมล์ที่เดียโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดีย เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี ทู Spirit หก ลำ จอดอยู่บนรันเวย์ ตามรายงานจากเขตสงคราม แต่ละลำบรรทุกอาวุธเพียงชนิดเดียวบนโลกที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อเจาะสิ่งที่อิหร่านกำลังสร้างใต้ดินที่ความลึกเกิน สองร้อย ฟุตของหินแข็ง ในอีก สามสิบ วินาทีข้างหน้า ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำไมเครื่องบิน บี ทู เหล่านั้นถึงรออีกต่อไปไม่ได้ และทำไมระเบิดที่พวกมันบรรทุกอาจไม่เพียงพอต่อความลึกที่อิหร่านทำได้แล้ว นี่คือสิ่งที่เราทราบ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จากบทความเกี่ยวกับโรงงานนิวเคลียร์นาทันส์ของวิกิพีเดีย เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit ของกองทัพอากาศสหรัฐ เจ็ด ลำ บินตรงจากฐานทัพอากาศไวท์แมน พวกเขาทิ้งระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ บี Massive Ordnance Penetrator สอง ลูกที่นาทันส์ และอีก สิบสอง ลูกที่โรงงานเสริมสมรรถนะเชื้อเพลิงฟอร์ด จากแหล่งเดียวกัน นี่เป็นการใช้ระเบิด เอ็ม โอ พี เจาะบังเกอร์ในรบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อาวุธหนัก สามหมื่น ปอนด์ ยาว ยี่สิบ ฟุต ออกแบบมาเพื่อเจาะคอนกรีตเสริมเหล็กหนา สองร้อย ฟุต ระเบิดเหล่านั้นโจมตี จากข้อมูลจากยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาว ที่เผยแพร่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า การโจมตีได้ลดทอนโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านลงอย่างมาก ลดทอนอย่างมาก ไม่ได้ทำลาย ไม่ได้กำจัด ลดทอน และนี่คือเหตุผลที่คำเดียวมีความหมายมากกว่าสิ่งอื่นใดในเรื่องราวทั้งหมดนี้ จากการวิเคราะห์ของ ไอ เอส ไอ เอส ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า สถานที่นาทันส์ของอิหร่านถูกฝังอยู่ใต้ดิน สองร้อยห หกสิบถึงสามร้อยสามสิบ ฟุต ในห้องโถงเสริมสมรรถนะที่ลึกที่สุด M O P เจาะคอนกรีตเสริมเหล็กหนา สองร้อย ฟุต ห้องโถงเสริมสมรรถนะอยู่ที่ความลึกขั้นต่ำ สองร้อยหกสิบ ฟุต นั่นคือส่วนต่าง หกสิบ ฟุตที่ระเบิดไม่สามารถข้ามไปได้ นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมเชื่อว่า เครื่องหมุนเหวี่ยงบางส่วน วัสดุบางส่วน อุปกรณ์บางส่วน อาจรอดพ้นความเสียหายที่ความลึกสูงสุด อาจยังใช้งานได้ที่ความลึก สองร้อยหกสิบ ฟุตใต้ดิน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม อิหร่านถึงสร้าง Pickaxe Mountain และทำไม Pickaxe Mountain ถึงเป็นตัวแทนของวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ใช่เดือนหน้า ไม่ใช่ปีหน้า วันนี้ ให้ผมแสดงให้คุณเห็นว่า Pickaxe Mountain คืออะไร จากรายงานของ Center for Strategic and International Security เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สถานที่ตั้งอยู่ หนึ่ง ไมล์ทางใต้ของนาทันส์ หนึ่ง ไมล์จากโรงงานแห่งนี้ เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐเพิ่งโจมตีเมื่อ แปด เดือนก่อน และจากการวิเคราะห์ของ ไอ เอส ไอ เอส ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า อาคารใหม่น่าจะฝังอยู่ลึกกว่าฟอร์โด ฟอร์โดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบถึงสามร้อยสามสิบ ฟุต ลึกกว่าฟอร์โดหมายถึงลึกกว่าสิ่งที่เครื่องบินสหรัฐเคยทำลายสำเร็จในปฏิบัติการรบใดเลย ลึกแค่ไหน จากข้อมูลของซาร่าเบอร์คาร์ดผู้ช่วยนักวิจัยอาวุโสของ ไอ เอส ไอ เอส ซึ่งทีมงานของเธอวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า สถานที่แสดงให้เห็นการขยายตัวใต้ดิน และกองดินกำลังเพิ่มขึ้น อุโมงค์กำลังยาวขึ้น โรงงานกำลังลงลึกไปอีก จากการวิเคราะห์ทางธรณีวิทยาของเทือกเขาซาโกรส ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Pickaxe องค์ประกอบของหินช่วยให้สามารถขุดอุโมงค์ได้ลึกไปเกิน หนึ่งพัน ฟุต ก่อนที่ความไม่มั่นคงทางโครงสร้างจะกลายเป็นปัญหา หนึ่งพัน ฟุต M O P เจาะ สองร้อย ฟุต ช่องว่างนั้นคือปัญหาทั้งหมดที่นักวางแผนของเพนตากอนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ขณะที่พวกเขาสรุปทางเลือกโจมตีให้ประธานาธิบดีทราบ ตอนนี้ให้ผมแสดงให้คุณเห็นว่าอิหร่านกำลังใส่อะไรเข้าไปในอุโมงค์เหล่านั้น จากข้อมูลของนักวิเคราะห์ ซี เอส ไอ เอส โจเซฟ เบอร์มูเดส และโจเซฟ โรเจอร์ส ในรายงานเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า การก่อสร้าง Pickaxe Mountain แสดงให้เห็นความเป็นไปได้ สาม ประการ ประการแรก อิหร่านอาจกำลังสร้างห้องโถงประกอบเครื่องหมุนเหวี่ยงตามแผน เพื่อผลิตอุปกรณ์เสริมสมรรถนะขั้นสูง ที่รอดพ้นจากการโจมตีในเดือนมิถุนายนโดยไม่บุบสบาย ประการที่ สอง การปรับปรุงสถานที่เพื่อย้ายงานนิวเคลียร์ที่ละเอียดอ่อนอื่นใต้ดิน ให้ห่างจากการสังเกตการณ์ของดาวเทียม ให้ห่างจากการโจมตีในอนาคต ห่างจากการตรวจสอบ และประการที่ สาม และน่าตกใจที่สุดตามรายงาน การเตรียมโรงงานเสริมสมรรถนะลับ โดยใช้คลังยูเรเนียมเหลืออยู่ สี่ร้อย กิโลกรัมของอิหร่าน ที่เสริมสมรรถนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย กิโลกรัมเสริมสมรรถนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนั้นไม่ได้ถูกทำลายในเดือนมิถุนายน เพราะมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ที่ถูกทิ้งระเบิด จากการประเมินของ ไอ เอ อี เอ คลังของอิหร่านรอดพ้นจากการโจมตี เพราะมันถูกกระจายไปแล้ว ถูกย้ายไปแล้ว ถูกซ่อนไว้แล้ว และตอนนี้มันต้องการบ้านถาวรที่ความลึกที่เครื่องบินไม่สามารถเข้าถึงได้ บ้านหลังนั้นคือ Pickaxe Mountain และจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมที่อ้างถึงโดย Times of Israel ที่รายงานเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพั
พันยี่สิบหก อิหร่านกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่การก่อสร้างฉุกเฉินหลังการโจมตี วางแผนล่วงหน้า เริ่มปี สองพันยี่สิบสาม ลึกลงเร็วขึ้นหลังการโจมตีในเดือนมิถุนายน และจากการวิเคราะห์ของ ไอ เอส ไอ เอส ในเดือนกันยายน การเสริมความแข็งแรงของทางเข้าอุโมงค์ที่ Pickaxe Mountain กำลังถูกเสริมด้วยแผ่นคอนกรีตหนา และฝังอยู่ในดิน ตามการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ไอ เอส ไอ เอส เดียวกันจากเดือนกันยายน แผ่นคอนกรีตหนา แล้วฝังอยู่ในดิน
นั่นไม่ใช่แนวทางปฏิบัติทางวิศวกรรมมาตรฐาน นั่นคือเกราะที่ออกแบบมาเพื่อรอดพ้นจากการโจมตีโดยตรงจากอาวุธชนิดเดียวกับที่โจมตีนาทันส์เมื่อ แปด เดือนก่อน แต่นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์ยังไม่ได้เชื่อมโยงกันในที่สาธารณะ ดูที่ไทม์ไลน์ จากข้อมูลของ ไอซิส การเสริมคอนกรีตและการฝังดินสามารถมองเห็นได้ในภาพถ่ายดาวเทียมตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ เจ็ด สัปดาห์หลังจากการโจมตีในเดือนมิถุนายน เจ็ด สัปดาห์ อิหร่านเริ่มเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางเข้า Pickaxe Mountain ภายใน เจ็ด สัปดาห์หลังจากดูระเบิดของอเมริกาโจมตีนาทันส์เหนือพื้นดิน พวกเขาเห็นว่า เอ็ม โอ พี ทำอะไร พวกเขาเห็นความลึกในการเจาะ พวกเขาเห็นรัศมีการระเบิด และพวกเขาปรับตัวแบบเรียลไทม์โดยใช้ข้อมูลการรบนั้น เพื่อออกแบบการป้องกันที่ดีขึ้น ประเทศส่วนใหญ่ใช้เวลาหลายปีในการรวมบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติการรบจริง อิหร่านทำได้ใน เจ็ด สัปดาห์ เพราะพวกเขาได้จำลองสถานการณ์นี้มาหลายปีแล้ว วางแผนการตอบสนองไว้แล้ว สะสมวัสดุไว้แล้ว รู้แล้วว่าจะสร้างอะไร ในขณะที่ระเบิดของอเมริกันยืนยันว่าการคำนวณของพวกเขาถูกต้องเกี่ยวกับข้อจำกัดของ เอ็ม โอ พี การโจมตีในเดือนมิถุนายนไม่ได้ทำให้ผู้นำของอิหร่านประหลาดใจ พวกเขายืนยันสิ่งที่อิหร่านใช้เวลาหลายปีในการเตรียมการ และการเตรียมการได้ผลตามที่วางแผนไว้ เจ็ด สัปดาห์ต่อมา ทางเข้า Pickaxe Mountain ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อป้องกันการเจาะบังเกอร์ และพวกเขากำลังลงลึกไปใต้ดินทุกวันที่ผ่านไป โดยไม่มีการดำเนินการใด ๆ แสดงความคิดเห็นด้านล่างหากคุณคิดว่าเครื่องบิน บี สอง เหล่านั้นจะโจมตีจริง หรือการทูตจะหยุดพวกมันก่อน และกดปุ่มถูกใจ เพราะเรื่องราวนี้กำลังพัฒนาเร็วกว่าที่ใครๆ คาดการไว้ ตอนนี้นี่คือจุดที่เครื่องบิน บี สอง หก ลำที่ดิเอโกกาเซียเข้ามามีบทบาท จากรายงานของเขตสงครามที่ได้รับการยืนยันจากภาพถ่ายดาวเทียม เครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง Spirit หก ลำ กำลังประจำการอยู่ที่เกาะในมหาสมุทรอินเดีย จากรายงานเดียวกัน กองทัพเครื่องบิน บี สอง ทั้งหมดของสหรัฐมีเพียง ยี่สิบ ลำ หก ลำที่ดิเอโกกาเซีย หมายถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกองกำลังเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ทั้งหมดของอเมริกาอยู่ในระยะ จากการวิเคราะห์ของเขตสงครามดิเอโกกาเซียถึงอิหร่านอยู่ห่างออกไปเพียง สองพันสี่ร้อย ไมล์ ซึ่งอยู่ในระยะเกือบ เจ็ดพัน ไมล์ของเครื่องบิน บี สอง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง แต่ไกลพอที่ ไอ ซี บี เอ็ม หรือโดรนที่อิหร่านมีอยู่ในปัจจุบัน จะไม่สามารถตอบโต้เครื่องบินทิ้งระเบิดบนพื้นดินก่อนที่พวกมันจะปล่อยระเบิด ฐานปฏิบัติการที่ปลอดภัยที่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยความสามารถในการตอบโต้ของอิหร่าน บรรทุกอาวุธเพียงชนิดเดียว ที่ออกแบบมาสำหรับเป้าหมายที่ฝังลึก และชี้ตรงไปยังอิหร่านในขณะนี้ และนี่คือความสามารถทางเทคนิคเฉพาะที่เครื่องบิน บี สอง เหล่านั้นบรรทุก ซึ่งไม่มีเครื่องบินลำอื่นในโลกสามารถส่งนโมบาลในปฏิบัติการต่อต้านโรงงานใต้ดินที่แข็งแกร่ง จากการวิเคราะห์ของเขตสงคราม ขณะนี้ บี สอง เป็นเครื่องบินของสหรัฐเพียงลำเดียว ที่ได้รับการรับรองให้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ บี ขนาด สามหมื่น ปอนด์ในการปฏิบัติการ ระเบิดเจาะบังเกอร์ เอ็ม โอ พี เองเป็นอาวุธทั่วไปที่ไม่เหมือนใครสำหรับการดำเนินคดีต่อเป้าหมายที่ลึกเป็นพิเศษ เช่นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่าน จากแหล่งเดียวกัน เครื่องบินเพียงลำเดียว ไม่มีเครื่องบินลำอื่นในคลังแสงของอเมริกาสามารถบรรทุก เอ็ม โอ พี ในการปฏิบัติการในสภาพการรบได้ ไม่ใช่ เอฟ สามสิบห้า ไม่ใช่ เอฟ สิบห้า ไม่ใช่ บี ห้าสิบสอง มีเพียง บี สอง เท่านั้น และ บี สอง ลำเดียวบรรทุก เอ็ม โอ พี เพียง สอง ลูกต่อการออกปฏิบัติการ ซึ่งหมายความว่า บี สอง หก ลำที่เดียโกกาเซีย แสดงถึง เอ็ม โอ พี ทั้งหมด สิบสอง ลูกที่พร้อมสำหรับการใช้งานทันที สิบสอง นัดที่โรงงานใต้ดินที่ลึกที่สุดของอิหร่าน สิบสอง โอกาสในการเจาะ Pickaxe Mountain ก่อนที่อิหร่านจะสร้างเสร็จ และย้ายมหาศาลไปยังความลึกที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะแสดงให้คุณเห็นถึงปัญหาสำคัญที่ระเบิด สิบสอง ลูกนั้นเผชิญอยู่ ขอให้เปิดเผยข่าวกรองที่เปลี่ยนการคำนวณทั้งหมดในสัปดาห์นี้สำหรับนักวางแผนการโจมตีของเพนตากอน สำหรับนักวิเคราะห์ดาวเทียม ตรวจพบความผิดปกติเมื่อวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ซึ่งยังไม่ปรากฏในรายงานสาธารณะกระแสหลักใดๆ นอกวงการวิเคราะห์การป้องกันเฉพาะทาง ที่ตรวจสอบข้อมูลดาวเทียมทางพาณิชย์ จากแหล่งข่าวที่ตรวจสอบข้อมูลดาวเทียมทางพาณิชย์ของ Planet Lab เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก การถ่ายภาพความร้อนของ Pickaxe Mountain ตรวจพบความผิดปกติที่ทางเข้า Tunnel Ono Tunnel ไม่ใช่กิจกรรมการก่อสร้าง ไม่ใช่สัญญาณความร้อนของเครื่องจักร สัญญาณความร้อนสอดคล้องกับการระบายอากาศจากอุปกรณ์ที่ใช้งานอยู่ใต้ดิน ที่อุณหภูมิการทำงานยืดหยุ่น เครื่องหมุนเวียนที่ทำงานที่ความเร็วการทำงานจะสร้างความร้อน ความร้อนนั้นต้องออกจากปล่องระบายอากาศ เพื่อป้องกันความล้มเหลวของอุปกรณ์เนื่องจากความร้อนสูงเกินไปในพื้นที่ใต้ดินที่จำกัด ขณะนี้ปล่องระบายอากาศเหล่านั้น แสดงสัญญาณอุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิรอบข้างอย่างเห็นได้ชัดที่ทางเข้า Tunnel Ono Tunnel ตามการวิเคราะห์ภาพความร้อนจากการถ่ายทอดดาวเทียมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เครื่องหมุนเวียนอาจจะกำลังทำงานอยู่ภายใน Pickaxe Mountain ในขณะนี้ หากถูกต้อง สิ่งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับไทม์ไลน์ที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจของอเมริกัน และแรงกดดันของอิสราเอลต่อทรัมป์ในสัปดาห์นี้ เพราะมันหมายถึงอิหร่านไม่ได้แค่สร้างสถานที่ปลอดภัยสำหรับการปฏิบัติการในอนาคต อิหร่านใช้งานมันไปแล้ว โครงการเสริมสมรรถนะไม่ได้หยุดชะงักหลังจากการโจมตีในเดือนมิถุนายน มันย้ายจากโรงงานนาทันส์ที่ถูกทำลายเหนือพื้นดิน ไปยังโรงงาน Pickaxe Mountain ที่ไม่ถูกทำลายใต้ดิน ซึ่งอาวุธของอเมริกาปัจจุบันอาจจะเข้าไม่ถึงที่ความลึกในการปฏิบัติการ
และผลิตภัณฑ์ของการเสริมสมรรถนะนั้น ยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะ หก หกสิบเปอร์เซ็นต์กำลังสะสมอยู่ที่ความลึก หนึ่งพัน ฟุต ซึ่งไม่มีระเบิดใด ๆ ในคลังแสงของสหรัฐในปัจจุบัน สามารถทำลายได้อย่างน่าเชื่อถือ นี่คือสิ่งที่ลูกเรือ บี ทู ที่เดียโกกาเซียกำลังได้รับแจ้ง ไม่ใช่ความสามารถในอนาคตที่เป็นนามธรรม การผลิตที่ใช้งานอยู่ เครื่องหมุนเหวี่ยงที่กำลังทำงานอยู่ การสะสมวัสดุเกรดอาวุธ ทุกวันที่ล่าช้าคืออีกวันที่เสริมสมรรถนะที่ความลึกที่ได้รับการป้องกัน ยูเรเนียม หกสิบเปอร์เซ็นต์อีกกรัมหนึ่ง ถูกเพิ่มเข้าไปในคลังที่อยู่ห่างจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงขั้นตอนทางเทคนิคเดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเกรดอาวุธ และจากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญด้านการเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ การกระโดดจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของสัปดาห์ในเครื่องหมุนเหวี่ยงขั้นสูง ไม่ใช่เดือนหรือปี ตอนนี้ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นถึงปัญหาทางทหารที่ซื่อสัตย์ที่นักวางแผนการโจมตีเผชิญอยู่ เพราะ เอ็ม โอ พี เป็นอาวุธที่ไม่ธรรมดา แต่มันมีข้อจำกัดทางกายภาพที่อิหร่านได้คำนวณไว้อย่างแม่นยำ จากการวิเคราะห์ของเขตสงครามในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า มีการตั้งคำถามในอดีตว่า โรงงานใต้ดินบางแห่งในอิหร่าน ที่เชื่อมโยงกับโครงการนิวเคลียร์ของประเทศนั้น อาจอยู่นอกเหนือขอบเขตความสามารถของ เอ็ม โอ พี หรืออย่างน้อยก็ปลอดภัยจากการถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ จากการใช้งานที่ความลึกที่ออกแบบทางวิศวกรรมสูงสุด จากข้อมูลของนักวิเคราะห์ด้านกลาโหม ที่อ้างถึงในรายงานเดียวกัน เอ็ม โอ พี เจาะคอนกรีตเสริมเหล็กหนา สองร้อย ฟุต ในสภาพการทดลองในห้องปฏิบัติการ มันเจาะหินธรรมชาติประมาณ หกสิบ ฟุต ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางธรณีวิทยาและความหนาแน่น แต่โรงงาน Pickaxe Mountains อาจลึกกว่า หนึ่งพัน ฟุต ตามการวิเคราะห์ทางธรณีวิทยา และปริมาณดินที่ขุดได้ที่มองเห็นได้ในภาพถ่ายดาวเทียม ตลอด สาม ปีของการก่อสร้าง จากการวิเคราะห์ทางธรณีวิทยา หินธรรมชาติจะดูดซับและกระจายพลังงานระเบิดแตกต่างจากคอนกรีต ระเบิดขนาด สามหมื่น ปอนด์ที่ระเบิดลึกลงไปในหินแข็ง สองร้อย ฟุต จะสร้างคลื่นกระแทกมหาศาล คลื่นกระแทกนั้นจะแพร่กระจายผ่านหินโดยรอบ สร้างรัศมีทางทำลายล้าง ที่ความลึก สองร้อย ฟุต รัศมีทางทำลายล้างมีขนาดใหญ่พอ ที่จะทำให้เกิดการพังทลายของอุโมงค์และทำลายอุปกรณ์ ที่ สี่ร้อย ฟุต เล็กลงอย่างมาก ที่ หกร้อย ฟุต เล็กลงไปอีก ที่ความลึก พัน ฟุต อาจไม่เพียงพอที่จะทำลายโครงสร้างใต้ดินที่แข็งแกร่ง ที่สร้างตามข้อกำหนดทางทหาร อิหร่านรู้เรื่องนี้ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเลือกภูเขาลูกนี้ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขากำลังขุดไปที่ความลึกที่เฉพาะเจาะจงเหล่านี้ ซึ่งคำนวณมาเพื่อเอาชนะความสามารถของอาวุธ conventional ของอเมริกาที่รู้จัก พวกเขาคำนวณอย่างแม่นยำว่า รัศมีการระเบิดที่มีประสิทธิภาพของ เอ็ม โอ พี ล้มเหลวในการก่อให้เกิดความเสียหายทางโครงสร้างร้ายแรงที่ใด และพวกเขากำลังวางความสามารถในการเสริมสมรรถนะของพวกเขาไว้ใต้เกณฑ์ที่แม่นยำนั้น ไม่ได้คาดเดา ไม่ได้ประมาณการ คำนวณโดยใช้ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะ เกี่ยวกับการทำงานของ เอ็ม โอ พี ที่เผยแพร่ในวารสารด้านกลาโหม และข้อมูลการทดสอบที่ลดระดับความลับ ที่ใครๆ ก็อ้างถึงได้ด้วยอินเทอร์เน็ต จากรายงานของ Warzone รัฐบาลสหรัฐกำลังทำงานอย่างเงียบ ๆ ในการเปลี่ยน เอ็ม โอ พี สำหรับสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งอาวุธในปัจจุบันพิสูจน์แล้วว่าไม่เพียงพอต่อภัยคุกคามที่พัฒนาขึ้น อ้างจาก Warzone เมษายน สองพันยี่สิบห้า การวิเคราะห์ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอ พี ที่โด่งดังจากการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านกำลังได้รับการเปลี่ยนใหม่ โดยมีต้นแบบกำลังมาถึง การได้รับต้นแบบการเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ปฏิบัติการ ไม่ได้นั่งอยู่บนเครื่องบิน บี ทู เหล่านั้นที่เดียโกกาเซีย ในการพัฒนากำลังทดสอบ อีกหลายเดือนกว่าจะพร้อมสำหรับรบอย่างน้อย ซึ่งหมายความว่าสำหรับตอนนี้วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เครื่องบิน หก บี ทู ที่เดียโกกาเซีย บรรทุก เอ็ม โอ พี รุ่นปัจจุบัน รุ่นที่เจาะ สองร้อย ฟุต ต่อต้านโรงงานอาจอยู่ที่ความลึก หนึ่งพัน ฟุต พร้อมทางเข้าที่แข็งแรง มันเพียงพอไหม ไม่มีใครพูดในที่สาธารณะ การพูดว่าไม่พอเปิดเผยช่องโหว่ การพูดว่าเชื้อเชิญให้อิหร่านผลักดันให้ลึกขึ้นไป ดังนั้นคำตอบอย่างเป็นทางการคือความเงียบ และเครื่องบิน บี ทู จอดอยู่ที่เดียโกกาเซียรออยู่ ตอนนี้สถานการณ์ทางการทูตทำให้วิกฤตทางทหารนี้เร่งด่วนยิ่งขึ้น จากรายงานของ Axios เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ทูตสหรัฐสตีฟ วิตโค พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านอาราชิ ที่โอมาน มีการพูดคุยเรื่องนิวเคลียร์ จุดยืนของอิหร่านเด็ดขาด อาราชิกล่าวว่าประเด็นเรื่องขีปนาวุธและเรื่องการป้องกันไม่สามารถต่อรองได้ ไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคตตามรายงาน และในขณะที่การพูดคุยเหล่านั้นเกิดขึ้น รถถังดินที่ Pickaxe Mountain ยังคงทำงานอยู่ ไม่ได้หยุดชะงัก ไม่ได้ล่าช้า
ใช้งานอยู่ เพราะอิหร่านรู้ว่าการพูดคุยโดยเวลาและการใช้ประโยชน์จากวิศวกรรมจากเวลานั้นอย่างมีกำไร ทุกชั่วโมงที่นักการทูตเจรจา คืออีกชั่วโมงที่อิหร่านขุดลึกลงไป สิ่งนี้ทำให้ข้อมูลดาวเทียมในปัจจุบันเร่งด่วนมาก การเจรจาต่อรองกำลังเกิดขึ้น การขุดกำลังเกิดขึ้น ทั้งสองอย่างพร้อมกันทำให้การทูตไม่เกี่ยวข้อง หากอิหร่านสร้าง Pickaxe Mountain เสร็จก่อนข้อตกลงใดๆ หากพวกเขาย้ายยูเรเนียม หกสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน สี่ร้อย กิโลกรัมลงไปใต้ดิน หนึ่งพัน ฟุต ก่อนที่จะมีการลงนามในข้อตกลงใด ๆ ข้อตกลงใด ๆ ก็ครอบคลุมโครงการที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ คุณจะตรวจสอบได้อย่างไรว่าอิหร่านหยุดเสริมสมรรถนะ เมื่อโรงงานอยู่ลึกเข้าไปในภูเขา หนึ่งพัน ฟุต ที่คุณไม่สามารถเข้าไปได้ ผู้ตรวจสอบ ไอ เอ อี เอ ต้องการการเข้าถึง การเข้าถึงต้องได้รับความยินยอมจากอิหร่าน อิหร่านได้ปิดกั้นการเข้าถึงของ ไอ เอ อี เอ เป็นเวลา แปด เดือน พวกเขาจะไม่ให้การเข้าถึง Pickaxe Mountain โดยไม่มีการคว่ำบาตรครั้งใหญ่
การบรรเทาทุกข์ก่อน อเมริกาจะไม่ให้การบรรเทาทุกข์ก่อนการตรวจสอบ นี่คือกับดักการตรวจสอบ และ Pickaxe Mountain คือศูนย์รวมทางกายภาพ ลึกพอที่จะซ่อนการปฏิบัติงาน แข็งแกร่งพอที่จะรอดพ้นจากการโจมตี ปลอดภัยพอที่จะป้องกันการตรวจสอบ จากการวิเคราะห์ของ ซี เอส ไอ เอส ประธานาธิบดีเปสเกียนกล่าวว่า ภาพถ่ายดาวเทียมไม่เพียงพอที่จะระบุสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเรียกร้องให้ผู้ตรวจสอบ ไอ เอ อี เอ ในขณะที่ปิดกั้นผู้ตรวจสอบเหล่านั้น การเบี่ยงเบนที่สมบูรณ์แบบ เรียกร้องความโปร่งใสในขณะที่ป้องกันการตรวจสอบ รูปแบบอิหร่านคลาสสิก อ้างว่าเปิดว่าง ป้องกันการตรวจสอบ สร้างความสามารถใต้ดินที่ดาวเทียมไม่สามารถมองเห็นได้ ภายในอุโมงค์จากข้อมูลของเบอร์คาร์ดผู้ช่วยนักวิจัยอาวุโสของ ไอ เอส ไอ เอส ภาพถ่ายดาวเทียมให้มุมมองเหนือพื้นดินเท่านั้น ทุกสิ่งใต้ดินมองไม่เห็น เครื่องหมุนเวียน ยูเรเนียม อุปกรณ์ ทั้งหมดมองไม่เห็นสำหรับดาวเทียม แม้แต่สัญญาณความร้อนก็เป็นหลักฐานโดยอ้อม ความร้อนจากการระบายอากาศ ไม่ใช่การสังเกตโดยตรง อิหร่านอาจโต้แย้งว่า ความร้อนมาจากเครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องกำเนิดไฟฟ้า อะไรก็ได้ หากไม่เข้าไปทางกายภาพ คุณไม่สามารถพิสูจน์การเสริมสมรรถนะได้ ความคลุมเครือนี้เป็นเชิงยุทธศาสตร์ อิหร่านรักษามันไว้โดยเจตนา เพราะความคลุมเครือป้องกันการกระทำ หากอเมริการู้ด้วยความแน่นอนว่า Pickaxe Mountain กำลังเสริมสมรรถนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งพัน ฟุต การคำนวณทางการเมืองจะเปลี่ยนไป แต่มีเพียงสัญญาณความร้อนและภาพถ่ายดาวเทียม ข้อโต้แย้งทางการเมืองต่อการโจมตี เผชิญกับคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ ข่าวกรองถูกต้องหรือไม่ สัญญาณถูกตีความผิดหรือไม่ อาจมีคำอธิบายที่ไร้เดียงสาหรือไม่ อิหร่านนับคำถามเหล่านั้น นับความระมัดระวังทางการเมืองของอเมริกา นับความยากลำบากในการให้เหตุผลถึงสงคราม โดยอิงจากสัญญาณความร้อนจากการระบายอากาศ พวกเขาสร้างลึกลงไปในขณะที่คำถามได้รับการถกเถียงกัน จากข้อมูลของ Warzone เครื่องบิน บี สอง เอช บี หก แสดงถึงการแสดงกำลังครั้งใหญ่ที่มุ่งไปทางตะวันออก การแสดงกำลังไม่ใช่ท่าทีการโจมตีที่ใช้งานอยู่อย่าง ข้อความนั้นชัดเจน เรามีความสามารถ เราอาจใช้มัน แต่อิหร่านก็กำลังเฝ้าดูเช่นกัน ไม่ได้หยุดการก่อสร้าง รุดพื้นดินทำงานในเช้าวันนี้ พวกเขาจะทำงานในวันพรุ่งนี้ พวกเขาจะทำงานในสัปดาห์หน้า ในขณะที่อเมริกากำลังตัดสินใจว่าจะดำเนินการหรือเจรจาต่อรอง ดาวเทียมเปิดเผยสัญญาณความร้อนวันพุธ เครื่องหมุนเวียนที่ใช้งานอยู่อาจกำลังหมุนอยู่ เครื่องบิน บี สอง จอดอยู่ที่เดียโกกาเซีย และที่ไหนสักแห่งระหว่างเครื่องหมุนเวียนเหล่านั้นกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านั้น บทต่อไปกำลังถูกเขียนอยู่ ไม่ใช่ในสายการทูต ในหน่วยเมตรของหินที่ขุดได้ ทุกเมตรที่อิหร่านลงไปทำให้หน้าต่างเล็กลง ทุกวันที่เครื่องบิน บี สอง จอดอยู่กับที่ อิหร่านเอาใกล้ลึกที่อาวุธกำลังปกติสูญเสียประสิทธิภาพ และ เอ็ม โอ พี ทดแทนที่สามารถเข้าถึงความลึกเหล่านั้นได้ ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาต้นแบบ ยังอีกหลายเดือน ยังคงอยู่ระหว่างการทดสอบ ในขณะที่อิหร่านกำลังดำเนินการอยู่ใต้ดินแล้ว นาฬิกาไม่ได้เดิน หินกำลังถูกเจาะ คำถามที่ทรัมป์กำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่ว่าอเมริกาควรโจมตีหรือไม่ แต่การโจมตีเกิดขึ้นก่อนที่หินระหว่างเครื่องหมุนเวียนของอิหร่าน กับระเบิดของอเมริกาจะลึกถึงขั้น ไม่สามารถข้ามได้ด้วยอาวุธที่มีอยู่ เครื่องบิน บี สอง หก ลำ ระเบิด สิบสอง ลูก ภูเขาลูกเดียว และเวลาหมดลงทั้งสองทิศทางพร้อมกัน นั่นคือสิ่งที่เราเป็นอยู่ในวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก และไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้จะจบอย่างไร